ปู่ไหมคะ
ตามใจครับตามใจตามใจครับ
แต่ว่าตอนนี้กำลังพยายาม
เราก็อยากให้มี เราก็อยากมีด้วยอะค่ะ ใช่
ความพร้อมของเราสองคนคือเป็นยังไงบ้างครับต้องตรวจ
ตอนนี้ยังไงบ้างแล้ว
ความ
สุขภาพเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงอีกไหม
ความพร้อมเราพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ริต้าว่าขอเป็นสักปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตัว ตัวริต้านะ
อืม
ริต้าก็รู้สึกว่า
อืม
เออ อยากเป็นสักปีหน้าน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ริต้าเพิ่งกลับมาฟิต
อันนี้
แบบ แบบปีนี้ก็ยังอยากแบบ
หุ่น
เออ แบบสนุกอยู่ไปไหนมาไหนเราได้เลี้ยงกวินแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้ก็มาร่วมยินดีกับบริษัท CryoViva นะครับซึ่งครบรอบ สิบห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็เราก็เป็น สอง ในลูกค้าที่ใช้บริการของ CryoViva นะครับในเรื่องของการเก็บ สเต็มเซลล์ตั้งแต่วันที่น้องกวินเกิดนะครับก็เป็นอะไรที่เอ่อเป็นวิวัฒนาการใหม่เป็นเรื่องของการแพทย์เรื่องอะไรก็อยากจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ใครที่กำลังตั้งท้องอยู่และสนใจนะครับก็ฝากเข้าไปศึกษาข้อมูลได้นะครับของทาง CryoViva ในเรื่องของการเก็บ สเต็มเซลล์ซึ่งมันจะเป็นการเก็บเพื่อเอาเอ่อไปรักษาโรคต่างๆที่ลูกเราอาจจะเป็นได้ในอนาคตครับ ก็อันนี้ต้องขอบคุณเขาจริงๆเพราะว่าคือคุณพ่อผมก็ไม่ค่อยสบายนะเข้าออกโรงพยาบาลหลายรอบแล้วก็แบบตอนนี้เออมันเริ่มโอเคเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วก็อย่างวันธรรมดาที่ผมไปทำงานเนี่ยเขาก็จะแบบว่าจัดแจงกิจกรรมนะพาคุณพ่อพาหลานๆพาลูกออกไปแบบเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยก็ทำให้คุณพ่อดู กระปรี้กระเป๋าขึ้นสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เขาเออเหมือนแบบดูแลพ่อเราเหมือนเหมือนเขาเป็นลูกเลยจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เหมือนริต้าเองก็บอกว่าจะขอทำหน้าที่แบบว่า
อืมขอบคุณค่ะ
ใช่
ดูแลทุกคนในบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ ก็เรารักเขาอะค่ะ เราก็รักทุกคนในครอบครัวเขา แล้วก็อะไรที่เราเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระได้ หรือมาช่วยเติมเต็มอะไรได้ เราก็อยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะค่ะ
เห็นความทุ่มเทของภรรยาแล้วมันปลาบปลื้ม
กลับปลื้มแล้วก็ดีใจมากตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ถูกคนมาก <laughs> อะไรนะครับ
ตบรางวัลยังไงบ้างไหมคะ ตบรางวัลอะไรยังไงบ้างไหมคะ
มีรางวัลอ่ารางวัลพิเศษไหม
โอ๊ยรางวัลเยอะแยะไปหมดแล้ว
ก็ <laughs>
รางวัลเยอะแยะไปหมด ไม่ต้องตบรางวัลอะไรแล้วค่ะคือเขาเป็นคนที่แบบสวีทมาก
เอออืม
แล้ว gentleman มาก คือไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอะค่ะ เขาดูแลเราอย่างดีมากๆเลยอะค่ะ คือขอบคุณมากๆที่ดูแลเราอย่างดี
ขอบคุณเช่นกันครับ
<laughs> เขาดูแลดี
ถามถึงคุณพ่อเขาไม่สบายเป็นอะไรคะ
ครับ ก็หลายอย่างมีก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็เอ่อเรื่องของเอ่อความดันเรื่องของอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดก็คือเรื่องของหัวใจอะไรเงี้ยครับก็คือก็ตามอายุอะครับอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราก็ทุกคนในฐานะลูกหลานก็ทำหน้าที่ดูแลให้ดีที่สุด
แต่ตอนนี้ก็คือท่านก็กลับมาแข็งแรงแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดี
อืม
มีความสุข
อืม
แล้วก็กลับมาแข็งแรงแล้ว แล้วก็ดีอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเราก็ฝากให้กับคนที่มีคุณพ่อที่อายุมากแล้วก็
อืม
อย่าลืมพาท่านด้วยความที่โควิด สอง ปีมันอาจจะแบบ
อืม
โศกเศร้าอะไรกันไม่ได้ไปไหนนะคะ
ไม่ได้ไปไหน
อืม
แต่ตอนนี้มันก็สามารถอาจจะพาไปทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่คนน้อยๆได้บ้างแล้วท่านจะได้ไม่เบื่ออะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ตัวริต้านะคะ คือถ้าเป็นไปได้ก็ว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
คือปีนี้อยากจะแบบไปเที่ยวสนุกกับกวิน แล้วก็เลี้ยงเขาแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีหน้าค่อยว่ากัน
ใช่เพราะเพราะตอนนี้ลูกก็เริ่มรู้เรื่องเวลาไปไหนมาไหนเขาเริ่ม
สนุกมาก
เอ่อเขารู้ว่าเอ่อโลกภายนอกเป็นไงอะไรก็อยากใช้เวลากับเขานิดนึงอะไร
ค่ะ
ตอนนี้
เงี้ยครับ
ค่ะ
พัฒนาการเขาเป็นยังไงบ้างคะแบบขวบนิดๆขวบสองเดือนสาม
ขวบสี่เดือนขวบสี่เดือนตอนนี้ก็คือเดินคล่องแล้ววิ่งได้แล้วตอนนี้ก็เริ่มเริ่มพูดพูดแล้วก็เริ่มแบบว่า
ค่ะ พูดได้แล้ว สั่งให้ทำนู่นนั่นนี่ได
บอกให้ทำอะไรเขาเริ่มเข้าใจหมดแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
้ใช่ คือแบบสนุกมากๆเลย
อืม
ดูพูดอะไรเป็นประโยคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นคำคำ
เป็นคำคำก็จะเรียกพ่อได้แล้วเรียกพ่อว่า
ค่ะ
daddy แต่ว่าที่ฮานิดนึงคือเวลาให้เรียกแม่จะไม่เรียกจะเรียกแม่ว่า
ค่ะ
baby เพราะว่าเพราะว่าเพราะ
เออ
ดีมาก
ว่าผมเพราะว่าผมเรียกลิต้าว่า baby เขาก็เลยจำไว้แล้ว
อ๋อ
ใช่
Baby baby เรียกริต้า
ใช่
baby
ใช่
ใช่
ดีดีดีหรือไม่ดีคะพี่ตา
ก็ตลกดีอะค่ะ แต่เรียกพ่อ Daddy แบบชัดมากเลย
<laughs>
ใช่เออ
นะคะ
อ่าอ่า
เรียกเรียกชื่อใครได้ก่อนคะเรียกแบบ daddy หรือ baby ได้ก่อน
พอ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 กันครับใช่
เออ เป็นไงคะความแบบความภูมิใจแบบเวลาลูกเรียกแบบ
สนุกค่ะ
แล้วเรียกครั้งแรกก็บอกว่าภูมิใจมากถ่ายวีดีโอไม่ทัน
โอ้คนนี้ภูมิใจมาก
อัดคลิปไม่ทัน
น้ำตาไหลเลยไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่
ได้เติมภาษาอังกฤษให้เขาไหมครับแบบพี่ริต้าพี่กรณ์เวลาคุยกับเขาเติมภาษา
ตลอดค่ะ
เติม
ต ตลอดเลยค่ะ อย่างเขาจะมีหนังสือเราก็อ่านภาษาอังกฤษให้เขาฟัง หรือว่าชี้เล่าว่าอะไรเรียกว่าอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราก็ใช้หลายภาษานะเพราะว่าคือทั้งไทยอังกฤษแล้วบางอันบางอันเอ่อภาษาจีนนะคำไหนผมรู้ผมก็พยายามสอนเขาด้วยคุณปู่พูดอีสานได้บางคำคุณปู่ก็สอนเป็นภาษาอีสานเขาอะไรเงี้ยครับ
เขา
ตอนนี้
หลากหลายภาษาหลาก
จับหลายภาษา
ใช่
ใช
หลาย
ใช่ใช่
่ค่ะ
ส่วนตัวเขาก็จดจำใช่ไหมครับ
เรื่องโรง
จ
ใช่ครับ
ว่าว่าพอคุณปู่คุณปู่เรียกอันนี้ว่าอันนี้เขาก็จะเรียก
ำ
ใช่
ตามออกเสียง
ใช
ใช่ครับ
ตามแบบคุณย่า
่
ใช่ครับ
เห็นว่าเรื่องเรียนก็เลือกไว้ตั้งแต่
ใช่ เราก็เลือก
เลือกไว้นานแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่
เลือกไว้ตั้งแต่ตอนท้อง
ก็เน้นใกล้บ้านเอาสะดวกอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆเราใช้ชีวิตในรถเราก็ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเนาะก็เอาใกล้บ้านไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
จะให้น้องเข้าสักตอนกี่ขวบ
อะไรเงี้ย ก็สักสองขวบอะไรเงี้ยครับ
ทำใจได้ไหมคะคุณแม่ถ้าลูกต้องไป
ทำใจ
ไป
โรงเรียน
ได้ทำใจได้
โรงเรียน
เพราะตอนนี้เขาเริ่มแบบ อยากให้เขามีสังคมอะค่ะ อยากให้เขาได้เห็นคนอื่น
อืม
ๆ ที่ไม่ใช่แบบคนในครอบครัวด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่เราห่วง ที่เราต้องระวัง ก็คือเรื่องของ ช ก็คือเรื่อง ช ล้างมือ เช็ดมือ อะไรอย่างเงี้ยบ่อย ๆ ค่ะ เพราะว่า สอง ขวบเนี่ยจะเป็นเวลาที่ดี เพราะเขาจะเริ่มใส่ mask ได้แล้ว
แต่หลายคนก็ชื่นชมว่าแบบเป็นซุปตาตัวน้อยไปแล้วตอนนี้
อืมขอบคุณ
มีแฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเยอะมาก
มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริง
ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูเอ็นดูกวินนะครับ
ๆที่ ที่เอ็นดูกวินท์ ที่รักกวินท์ ที่เขียนเข้ามาคอมเมนต์อะไรต่าง ๆ เราได้อ่านหมดนะคะ เราอ่านแล้วเราก็ภูมิใจค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ
มีงานบันเทิงอ่าติดต่อน้อง
มีงานพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อเข้ามาบ้างไหมฮะ
มีแล้ว
มาบ้างไหมคะ
มีค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมี เมื่อกี้ริต้าบอกไปแล้ว
ต้นเดือนหน้า
คือริต้าไม่กล้าพูดในงานอื่น
อ๋ออ๋อนึกออกนึกออกโอเค
ค่ะแต่เดี๋ยวริต้าหลังไมค์ ค่ะ
get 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 โอเคจ้ะ
ค่ะ
ก็คือกะว่าให้น้องเข้าโรงเรียนแล้วค่อยมีอีกคนนึงก็จะได้มีเวลา
ใช
โอ้
ด้วย
ใช่ใช่
่ คือมองว่าแบบเป็นอย่างนั้นน่าจะดีกว่า แล้วตอนนี้เราจะได้เต็มที่กับเขา
ปีนี้แพลนเที่ยวกี่ทริป
ค่ะ มีเดี๋ยวเราก็จะมีไปเที่ยวอีก
ใช่
ไปไหนบ้างคะ
ค่ะ
ไปยุโรปอะไรเงี้ยฮะใช่ใช่
ค่ะแต่ครั้งนี้เอาลูกไปด้วยค่ะ
ใช่
ปกติก็ไปสองคน
ใช่
ใช่ใช่
เตรียมตัวหนัก
คนคนนี้เขาชอบเติมความหวาน
อ๋อ
พาไปนู่นนั่นนี่แต่ครั้งนี้เดี๋ยวกวินไปด้วยค่ะ
เตรียมความพร้อมในการที่ต้องหอบสัมภาระลูกไปยังไงคะ
เออเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเพราะว่า
ถ้าจริงๆนะลูกมีลูกนี่ของเยอะมากเลยนะฮะแบบเพราะที่ผ่านมายังเขายังไม่ได้มีโอกาสไปไปแค่ภูเก็ตอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไปภูเก็ตก็คือของมากกว่าพ่อแม่สามเท่า ฮะ เพราะเราก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมอะไรเงี้ยครับ
ต้อง ซ้อมยังไงไหมคะซ้อมแพ็คกระเป๋า
ไม่ไม่ไม่ห่วงอะค่ะ
เออ
อืมอืม
ทำได้สบาย ใช
อืม่
ชอบ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่คน
อ่ะ
ค่ะ
ชื่นชมริต้าในความติดดินในความน่ารักในความ
ค่ะ
กินง่ายอยู่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอันนี้คือเราเวลาเราไปเจออะไรแบบนี้เราก็แบบ
ค่ะ คือเราเราก็เป็นนักแสดง เราอยู่ในกองถ่าย เราเราทำได้ทุกอย่างอะค่ะ เราก็อยากให้กวินก็ติดดินเหมือนแม่นี่แหละ เราก็อยากเป็นอย่างนั้น คือ ในในฐานะริต้าเป็นภรรยาเราก็ต้องทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุด แต่ว่าตัวเราเองจริงๆเราก็เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วจริงๆแล้วเราก็อยากให้กวินมีมีความผจญภัยเหมือนแม่ เหมือนเราได้เห็นหลากหลายแบบ อยากให้เขาเห็นทุกอย่างเหมือนที่เราเห็นค่ะ
อืมแสดงว่า
ก็คือไม่ได้ติดว่าลูกจะต้องแบบติด
ไม
ต้อง
หรูอะ
่
แบบ
ไรเลย
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
ติดรูต้องแบบว่านี่
ใช้ชีวิตแบบเด็กธรรมดา
ใช้ชีวิตแบบเด็กธรรมดาแล้วอยากให้เขาแบบสนุก อยากให้เขาได้เห็นโลกกว้าง
อืม
เราก็ไม่อยากปิดกั้นอะไรเขาเลย
ใช่เพราะจริงๆถึงของเล่นโปรดเขาสุดตอนนี้ก็คือกระป๋อง
ค่ะ กระป๋องกระแป๋งตะกร้ากะละมังเออ
กระป๋องกะละมังอะไรเนี่ยชอบมากเล่นทุกวันใช่ครับ
เออเออ
ใช่
ใช่ครับ
ปกติทั่วไป
ค่ะ
ของ
ใช่ครับ
ใช่
เล่นดีๆไม่ค่อยเล่น
ใช่ค่ะ
ครับ